สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่สามนะครับวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเช้าวันอังคารนะ หุ้นดาวโจนส์นี้ก็จะออกเฉพาะวันตามธนาคารเปิดนะ จันทร์ถึงศุกร์นะครับประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ออกเวลาตีสามนะครับตีสามห้านาทีนะ ตีสามห้านาทีของเช้าทุกๆเช้าทุกๆเช้านะครับอืม เราก็มาลุ้นกันได้นะครับสำหรับคนที่ตื่นเช้านะสำหรับคนที่ยังไม่เพิ่งจะเลิกงานก็มีนะเวลานี้ก็มาลุ้นได้นะครับ หรือคนที่นอนไม่หลับ ก็สามารถที่จะมาลุ้นได้นะครับ หรือคนที่กำลังจะ ปฏิบัติภารกิจ ช่วงตีสามห้านาทีก็ พักก่อนแล้วก็มาดู ลุ้นได้นะครับประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะที่แวะเข้ามาชมนะครับอืมครับ วันที่สามนะครับตีสามห้านาทีนะเช้าวันอังคารนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้าฟันธงที่เก้าลองศูนย์ลองหนึ่งนะครับกับศูนย์นะ สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับส่วนชุดวินนะครับศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดลองเก้านะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับ เรามาดูหน่อยมาดูหน่อยมีเน้นอะไรบ้าง เน้นที่เก้านะครับอืมเน้นที่เก้าเก้าเด่นสุดนะอ่า แต่ตัวเน้นมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะมาตัวเน้นมันจะหนาหาย มันจะไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดออกอ่าไม่ใช่ตัดออกหรอกก็คือพิจารณานะครับมามาดูที่ มาดูที่ สี่นะครับ สี่กับห้านะครับ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ หรือใครจะรูด หนึ่ง กับศูนย์ก็ได้นะครับหนึ่งนะรูดหนึ่งกับศูนย์นะครับส่วนเก้าเนี่ยเป็นตัว ตัวเน้นแต่ว่ามันไม่ค่อยจะมาให้มองพิจารณาดูนะครับประมาณนี้ให้เหลือเฉพาะตรงนี้นะ งงไหมถ้าไม่งงก็ไปต่อ ถ้างงก็พักก่อนนะครับอ่านี่นะครับ ชุดวินเหมือนกันนะครับสรุปแล้วที่หนึ่งกับศูนย์นะครับส่วนเก้าพิจารณาดูนะ ตัวนี้มันไม่ค่อยจะมานะครับ ครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะตีสามห้านาทีมีเงินไหลเข้ามาในบัญชี แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับพออยู่พอกินเนาะ ร่ำๆเรื่อยๆก็ว่ากันไปนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่า